คุยกันในช่วงแรกนี้นะคะ กับอาจารย์ติจุติเนื่องจำนงค่ะอาจารย์ติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วไหมอ่ะ
สวัสดี วันแห่งความกังวล
ฮะ มีแต่ข่าวกังวลไม่มีข่าวดีเลย
สวัสดี เป็นข่าวกังวล นั่นแหละข่าวกังวลเดี๋ยวมันจะขึ้น
อ่ะจริงเหรอ
เราว่ากันไปทีละแนวทีละแนว
<laughs> มา มาดูทีละแนวเนี่ยแนวเนี้ยดูสิเห็นแนวเนี้ยแล้วหวั่นใจยังไงไม่รู้อาจารย์ติมองยังไงมา
ใช่ไหม ก็ จากที่เราเคยคุยกันวันนี้เสียงอ่อยเลยตลาด
ความ
เสียงอ่อย
คืออ่อยทั้งอาจารย์ติอ่อยทั้งใจเลยเห็นกราฟแล้วแบบว่า
ก็ต้องบอกว่าซีรีส์ Z เนาะ ก็ซีรีส์ Z เนี่ยมันเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วก็มันมีการ sell เยอะๆมาบริเวณแถวๆ873 8ถึง875นะ แล้วก็แถวๆนี้ก็น่าจะมีการ take profit ออกก็ชัดเจนว่าแถวนี้น่าจะมีการ close short แล้วก็มีการเปิด long
อืม
ต้นก็จะอยู่ประมาณแถวๆ740แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้แถวๆนี้ ก็มีความกังวลว่า ถ้ามีการออก position long ไปแล้วอาจจะมีการ close long ไปแล้วเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยงมากๆว่าบริเวณที่มีการสะสม volume ตรงนี้ เป็นการสะสมซื้อหรือเปล่าแต่แถว826แถวนี้เองโด่งมากๆเยอะมากๆแล้วก็ตอนนี้ตัว SET 50 เองก็ลงมาทดสอบแนวรับสำคัญมากๆที่บริเวณ826 825 826 ตรงนี้แหละ
อืม อืม
ทีนี้ถ้า อยากจะเป็นขาลง ก็จะบอกว่าถ้าหลุดลงมาแค่แท่งแดงแล้วหลุดต่อไปยังไม่มีความชัดเจนอาจจะต้องมีการ rebound กลับไป แล้วพยายามไม่ผ่าน826จากนั้นค่อยพยายามทำ pattern lower low อีกหนึ่งรอบตรงนี้แหละจะชัดเจนว่าอยากจะเป็นเทรนขาลง นะ
อืมอืม
ณตอนนี้สำหรับการดูตัว volume ยังคงมองว่าบริเวณแถวๆ825 826ตรงเนี้ยเป็นแนวรับนะแล้วก็มีโอกาสจะ rebound กลับขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นต่อ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับถ้า825 826รับไม่ได้ ก็โอ้โหลงยาวไปถึงบริเวณ8740อีกรอบหนึ่งที่เคยมีการสะสมลงมาตรงนี้ก็อันตรายมากๆสำหรับหุ้นไทย ตอนนี้มาถึงแนวสุดท้ายแล้วที่จะต้องแบบช่วยกันฮึบ
แต่เนื่องจากว่าอันนี้เป็นกราฟ day อาจารย์ติ
ใช่
แปลว่าตอนช่วงที่เขาสู้กันอาจารย์ติให้เวลากี่วัน
ปกติแล้วช่วงนี้จะกินเวลา4-6วัน
ก็สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์
ถูกต้อง จะเป็นกินเวลาแบบช่วงที่เขาจะขึ้นมาสังเกตว่าทุกๆทุกๆเวลาเขาทดสอบแนวรับแนวต้านเนี่ย ก็จะมีการแบบพยายามกินเวลาอยู่3-4 วันแถวๆนี้ นะ ก็จะไม่ได้แบบรวดลงไปทีเดียวอาจจะมีการ sideway อาจจะมีการกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพราะว่า ถ้าตรงนี้เป็นฝั่งของรายใหญ่เขาเปิด short จริงๆ แสดงว่ามันก็จะ match กับรายย่อยที่มีการเปิด long
อืม
ดังนั้นถ้าราคากลับมาจุดที่รายย่อยมีการเปิด long รายใหญ่อาจจะประมาณสักหนึ่งคนมา match กับสัก50,000 คน ดังนั้นตรงนี้มันจะไม่รวดทีเดียวอาจจะมีอาจจะ sideway ออกไปก่อนเพราะว่ามีคนกังวลอยู่หลายๆคน แต่ถ้าสมมติว่าตอนนี้ cut ไปหมดแล้วนะก็อาจจะเป็นไปได้ว่า จำนวน position ที่อยู่ในฝั่ง short เนี่ยอยู่ในรายใหญ่พอสมควรแล้วก็อาจจะมีการรูดลงไปได้เยอะพอสมควร แต่เท่าที่มองตัว volume รอบนี้ คิดว่าน่าจะไม่ได้ลงได้เร็วขนาดนั้น นะน่าจะมีpattern ให้เราเห็นว่า อาจจะลงมาแล้วอาจจะมีการ rebound สู้บริเวณ 825 826 อีกหนึ่งรอบเนาะแล้วก็ถ้าอยากจะเป็นเทรนขาขึ้นก็แถวๆนี้ก็อาจจะ shoot กลับขึ้นไปได้ แต่ถ้าไม่ใช่เทรนขาขึ้นก็ทำ lower low ตรงนี้ แล้วก็จะกลับเข้าสู่เทรนขาลงใน time frame day ก็จะกลับเข้าสู่เทรนขาลงต่อไป
อืม ค่ะจันติถ้าเกิดเช้านี้เปิดแก็บลงมาเลยล่ะไม่ให้เวลาคิดเลยล่ะ
มีแนวรับ time frame เล็กๆเลย อยู่ที่ บริเวณ วันนี้ผมมองว่า เท่าที่มองมีโอกาส rebound
อืม
มีโอกาส rebound ก่อนขึ้นไปบริเวณ 831 ก่อนเนาะให้หายใจหายคอก่อน แต่ว่าอาจจะมีข่าวเรื่องของกำแพงภาษี
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเปิด gap ต่ำกว่า 821 แล้ว ลงไปต่ำกว่า 813 ในวันนี้ ก็ คิดว่า อาจจะเข้าสู่เทรนขาลง มีโอกาสมากๆที่จะปรับตัวเป็นเทรนขาลง ถ้า 825 รับไม่ได้ แล้ววันนี้ก็จริงๆ วันนี้แอบมองว่า rebound นะ ถ้าเปิดเหนือ 821 ได้ก็จะดีมากๆ เส้นนี้เป็นแนวรับ นะ เป็นแนวรับในอดีต ตรงนี้เป็นแนวรับแข็งแรงมากๆใน time frame 1 ชั่วโมง
อืมอืม
อยู่ที่บริเวณ 8 2 8 813 นะ813ถือเป็น แนวรับใน time frame 1 ชั่วโมง ก็ วันนี้ถ้า 813 รับไม่อยู่ หลังจากนี้ก็เล่น rebound short น่าจะได้เปรียบกว่า
อืมอืม
3-4 วันนี้จะเป็นตัวบอกว่า 825 รับอยู่ไหม
อืม
ก็ต้อง จับตามองว่าความกังวลนี้มันจะหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ไหม อาจจะเป็นรู้กันมาก่อนหน้าแล้วว่าจะมีความกังวลก็ได้ แล้วหลังจากนี้อาจจะเป็นภาพของการหยุดการลงไว้ชั่วขณะก็ได้
อืม
ก็อันนี้คือมองตามตัว volume นะ แต่ถ้าตามความกังวลก็นั่นแหละครับ
ค่ะ
อย่างที่ทุกคนตามข่าวแหละ อย่างที่จอยสรุปตอนเมื่อกี้นี่แหละ
เออบ่นให้ฟังใช่ไหม
มาถึงก็กังวลกังวลกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะในภาพ
เออมีแต่ข่าวกังวลกังวล
ของเทรดเดอร์ก็ ถ้า หลุด 825 ก็อย่าพยายามฝืนที่จะเปิด long position เนาะ
อืม
นั้นถ้ากรอบก็คือจะกลับมาเล่น long position ได้เปรียบ ก็อย่างที่ผมบอกครับ เหนือ 825 เล่น long แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า 825 ก็เล่นฝั่ง short แล้วลงไปหาแนวรับ 821 813 นะครับ
อืม ค่ะอ่ะคุณผู้ชมได้ทีละ step ไปแล้วนะอาจารย์ OI แอบเห็น OI ขึ้น
ถูกต้องถูกต้อง OI นั่นแหละตัวทำให้ผม ตัวทำ confirm ความกังวลของเรา เนื่องจากว่าทำ
<laughs>
lower low
อืม
แล้วตัว OI อ่ะมันบวกมาประมาณ4 3-4 หมื่น
อืม
ก็ไปสนับสนุนภาพของการหลุดแนวรับ 826 นี่คือ สิ่งที่อ่านว่า เออมีโอกาสมากๆที่จะเป็นเทรนขาลง
อ่า
สำหรับตลาดหุ้นไทย
อ่ะ วันนี้ต้องย้ำกับคุณผู้ชมเยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นจุดที่เราอาจจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ย้ำเพราะว่า TFEX มีตัวคูณนะคะคุณผู้ชมมี leverage นะบางทีเราอาจจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวมันก็เด้ง
อืม นั่นแหละ เราต้องวางแผนดีๆว่า
เออ
รอบขึ้นรอบนี้รอบขึ้นรอบนี้ มีแนวรับอย่างที่บอกเลยแถวๆนี้ต้องไม่ควรที่จะหลุดแล้ว OI ดันไปสนับสนุนภาพของวันนี้ด้วยอันเนี้ยอันตราย
อืม อืม
สำหรับ ที่ขึ้นมารอบนี้ทั้งหมด
เนี่ย
อ่ะเป็นการ rebound
จันติมันจะเป็นสวิงรอบใหญ่
ถูกต้อง
หนึ่งรอบเหมือนกันถูกไหมถ้าหลุดตรงเนี้ย
ตองก็จะมีตอนนี้คือมันจะมี high นี้ใช่ไหม low แล้วก็เป็นมี
อืม
high นี้ตอนนี้หัว high เนี้ยมันพยายามที่จะรับอยู่รับอยู่เหมือนกัน
อืม
ตอนนั้นที่เราคุยกันเราอยู่ที่หัวนี้เห็นมันจำได้ไหม
อืมอืม
824แล้วเราบอกว่าถ้ามันเบรกหัวนี้ไปได้แล้วมันรับได้รับได้อ่ะมันจะขึ้นไปถึงแนวต้านบริเวณ875 ตรง
อืมใช่เนี่ยภาพนี้จบไปแล้ว
ก็ จบไปละสุดรอบนี้ทีนี้รอบลงมา ให้ท่านผู้ชมเห็นว่า high นี้ลงมา low นี้ตรงนี้เป็นแนวต้านอยู่ที่848ถ้า กลับมาอยู่เหนือ825ได้ถือว่าหายใจหายคอแต่ถ้าสมมติว่าเบรก848.5หรือ850ได้มันก็จะดีมากๆสำหรับภาพของขาขึ้นโอเคอย่าเพิ่งมองภาพนั้นก่อนตอนนี้คือ
อืม
เอา825 826ให้รอดก่อน
เออ เออเอาตรงนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมเอาให้รอดกันว่าสรุปเช้านี้จะเลือกทางไหนแต่อย่าเพิ่งแบบว่าแต่ว่ากลยุทธ์อาจจะต้องทำตั้งแต่วันนี้นะคะเพียงแต่ว่าเราอาจจะมีระยะเวลาในการที่จะรอดูว่าสุดท้ายแล้วตลาดจะเลือกข้างไหนใน 4-6 วัน นะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
มาดูกันว่าหุ้นใหญ่เขาคิดอะไรอยู่ขอดู Advance ก่อนค่ะจันติ
Advance ยังดูดีนะครับนะแต่ว่าคือใน Advance มันหลุดแนวรับแรก นะแต่ยังไม่มีสัญญาณว่าจากแนวรับเนี่ยมันจะ rebound ขึ้นไปแล้วเป็นแนวต้านเนาะ อาจจะมีการหลุดลงมาเลยก็อยู่ที่ แนวรับสำคัญสำหรับ Advance ยังคงเป็นเทรนขาขึ้น แนวรับสำคัญของ Advance อยู่ที่เดิมเลยคือ292จุดที่เคยมีการสะสมซื้อขึ้นมา แต่ Advance หลุดแนวรับแรกที่บริเวณ 315ก็อาจจะมีโอกาส
อืม
fail break ด้านบนตรงนี้แล้วก็มุ่งเข้าหาแนวรับก่อน นี่สำหรับ Advance มองว่าเป็นเทรนขาขึ้นหลุดแนวรับแรกแสดงว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงมาให้จบ1ชุดของการย่อตัว
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ Advance กลับขึ้นไป break high ก็เข้าสู่เทรนขาขึ้นต่อ
อืม
สำหรับ Advance
ค่ะ ตัวแรก เดลต้าตัวที่สอง
เดลต้าเปิดตาให้ดูก่อน เดลต้าเหมือน Advance เลยนะก็คือหลุดแนวรับแรก เดลต้าอันตรายกว่า Advance เพราะหลุดลงมาแล้วขึ้นไปทดสอบจาก224เป็นแนวรับมันทำหน้าที่เป็นแนวต้าน ก็ สำหรับตัวเดลต้ามองว่าย่อ แล้วก็มีโอกาสจะย่อได้ลึก ถึง193 บาทมองแนวนี้ก่อน
อืมตัว
จะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นก็ต้องรอ break high เดิม มองว่าเดลต้าย่อทดสอบ193 บาท
ค่ะ
โอกาสมากที่จะย่อครับ
K-Bank
K-Bank K-Bank ยังดูดีกว่าตัว Advance กับตัว Delta เพราะว่า K-Bank เนี่ยมีแนวรับอยู่ตรงนี้
ยังยืนเหนือรับแรก
ลงมาแล้วรับอยู่
อืม
รับอยู่แสดงว่ากลุ่มแบงก์ ดูดีนะครับทั้ง K-Bank ทั้ง SCB ก็ยังคงดูดี แบงก์ดูดี
งั้นแปลว่าตอนนี้เนี่ยคือ K-Bank ยันไว้ให้อยู่
ถูกต้องเนี่ย
ที่แนวรับแรก
ใช่
เพราะถ้าแนวรับแรก K-Bank รับไม่อยู่โอ้ กว้างทีเดียว
ถูกต้องถ้ารับไม่อยู่เขาก็จะหลุดลงมาแล้วก็ rebound กลับไปแบบแล้วก็ทำ lower low ตรงนี้อย่างนี้อันตรายสำหรับ K-Bank แต่ภาพนี้ยังไม่เกิดแต่เกิดขึ้นกับ Delta แต่
อืม
Delta ก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจดี Delta มันคือ SET 50
อืม
Delta มันไม่ดีก็อาจจะทำให้ตลาดรวมๆไม่ดีนะ
<laughs> อืม เนี่ยประเด็น
เท่าที่สองหุ้นใหญ่มาไม่อยากซ้ำเติมความกังวลเลยจอย
นี่เอาแค่ 3 ตัวก็พออาจารย์3ตัวก็แบบว่า
เท่าที่สองหุ้น
เนี่ยแล้ว
คือสองหุ้นใหญ่ใน SET 50 มาเนี่ย
ค่ะ
ก็นั่นแหละผมว่า
หน้าตาเหมือนเดลต้ากับแอดวานซ์หมด
ใช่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 
แล้วเปิดตลาดเช้าวันนี้แล้วนะคะสำหรับซีรีส์
แน่
Z นะเปิด gap ลงมาอยู่ที่823นิดนึงนิดนึง
จริงเปิดไม่แย่นะครับ เปิดไม่แย่นะถ้าเทียบกับตัวห้างเซ็งหรือว่าตัว ตลาดเอเชียบ้านรอบๆนะที่ราคาเปิดลงมาแล้วลงมา ประมาณเกือบ 0.5% นะแต่บ้านเราเปิดมาเนี่ยก็825เนาะผมมองว่า
อืมอืม อืม
ระดับ strike price เดิมนะ825 875 850เนี่ยยังคงใช้งานได้อยู่ถ้า8
อืมอืมอืม ทีละ 25จุด
ก็ยังคงมีแรง rebound ถ้า825รับไม่ได้ก็ไปเจอกัน800แหละอะไรประมาณแบบนี้นะทีละแนว
อืม อืมอืมอ่ะ
เอียแนว
ทีละแนวก็พอจันติ
ใช่ถ้าถามว่าตอนนี้คือสำหรับผมผมมองว่า ตอนนี้เป็นจุดที่ไม่ควรมีสถานะทั้งฝั่ง long ฝั่ง short สำหรับผมนะผมมองว่า
อืม
ถ้าฝั่ง long เนี่ยก็รอให้เขากลับไปยืนเหนือ848แต่ตอนนี้คือจับจ้องที่จะเล่น short ได้เปรียบถ้า3-4วันนี้ต่ำกว่า825เนี่ย short จะได้ภาพลากขายาวๆไปถึงประมาณ700ได้750แถวๆนั้น
อืม ค่ะอ่ะ ค่อยๆดูกันไปนะคะสำหรับใครที่เทรดตัวของฟิวเจอร์นะวันนี้ถามอาจารย์ติเยอะนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าสัปดาห์นี้จะต้องเป็นสัปดาห์เฝ้าระวัง ขั้นสุดละกันเหมือนน้ำเลยเหมือนสถานการณ์น้ำ
เอาไว้825 825ยืนเหนือนี้ให้ได้ก็จะดีสำหรับ
อ่ะ <laughs> อ่ะลุ้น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 กันในช่วงเช้าวันนี้นะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ติมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ